วัสดีครับ
ที่ปันเฮ้ยไอ้น้องนั่นกัน
วันนี้ 5 ตุลานะครับ
มันไงนะ มันบอกขมีแล้วเนาะ
วันนี้พันแซกเจอผึ้งนะครับ ดูครับ
มันขาหนีไปพองแล้วนั่นใจเนี่ยเคลียร์น้ำแน่
เอาออกเกินก่อน
เคลื่อนนมแน่ครับ ดูนะครับนี่ครับพันแซก
เกินไปบาทได้อ่ะ
พัน
พันบอมครับ
แล้วก็ทกลงเลย
จักเริ่มดึงตัดก็ดึงมันสางใครเงาแล้วหรอ
ตัด
เกินนะ
ถ้าว่าสารนี่ก็พันไม่เป็นนั่นขึ้น
นี่ เกินนี่ก่อน
นี่ครับ
ที่เขาแปลงนั่นไงจ้ะ
นี่ครับ อยู่ข้างบนนู่นนะครับป่ะเต็มตัวลุยกันเลยครับ ไปครับ
เหาะเกือบเต็ม
เสียม โศกขึ้นจะได้
ถอยขึ้นไงมันติดคือเขาหันก่อน โตขึ้นไปให้มันเหนียบน้อยก็
เออ
กิ้งนั่นเว้ย
โศกขึ้นตรงนั้นก็ได้นี่ พูดเถอะ
เออนี่อ๋อ
เออ
ตึกแล้วก็ได้ตีนกอดเก่าเนาะ
ได้เหรอ
ไปลุยกันเลยครับ
ไปนะ ระวังเจ็บปุ๊ดหน่อยนี่นะ ค่อยๆพอกันดู มองมาพอกันนะไปหย่ำแต่เลย
หย่ำๆตั้งข้างนั้นให้
เล็กวดเดี๋ยวนั่นน่ะตะข้าง
ไหลขึ้นแต่ตัว
สำคัญนี่คือผ้านี่นะ
ตึกดินนั่นเนาะ
เอออันนั้นเราบอก อื่นเลย
โอ้ ตึบแกเงา เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับสักครู่ครับสักครู่ เคลียร์น้ำก่อนครับ ที่แต่ควันตัวเก่าค่อยหามันขึ้น ว่ามันจะได้แตกออกมานะ
หนึ่งหกจ้า
ได้การน้ำมันรถก็ยังดี
หมดแล้ว
เอาไว้การน้ำมันรถไว้หาวันผูกต่อ
เดี๋ยวสองจิตสองใจก่อนสองหลังเติมของป้อง อ้อมคนพ้นก็ หงอกให้แม็กขึ้นมา มาเรียกเข้าอย่างหู ผมจะเศร้า มันไหลพอเมตุ้ยตามมัน
ตอนนี้มันมีที่ยำเนี่ยยำได้เนาะ สอหาที่ยำตัวอื่นกันนะ
อันนี้อันข้างแม่งเล่นใหม่ก่อนนี่
ไม่เนาะนี่
บอฟันเดียวฟันแล้วมัด ขึ้นมัดทำไม
อันดอ
อันบนนู่นน่ะ
จังมัน เสียเวลา
น้อย ไม่ยังไงบ้า
แข็งเขาขึ้นไปกันแล้วก็
เฮ้ยเอา จอบ โหเทศไหน
ไม่ดิบเต็มให้ โอ้ตั้งกล้องได้มั้ง มันแตกเนาะวะ มาเมาตั้งกล้องกันต่อบันไดหักก่อน
แต่ว่ามันเหนียวนะ ล้มนี่ เป็นถึงกับ
โอ้สวยงามครับสวยงามหลังนี้สวยงามครับ เดี๋ยวกันเด้อ คู่ฝ่ามือใหญ่ๆครับ เอาตั้งกล้องให้หน่อยเด้อ ผมสูงเต็มให้ ไม่สูงเท่าไหร่ครับประมาณ5 เมตร5 เมตร5 เมตรหรือ5 เมตร นี่ครับหลังนะครับสวยๆครับ หัวน้ำครับ ได้อยู่ครับ
ป้า
ครับ
ป้า
ลุยเลยครับ
ชื่อกันอัน
เหี้ย
5 บาท
ฮะ
5 บาทย้ำ ใจนี่เลย
ปลากินเหี้ย คือป้า
หูดีเหรอ
ทุกอย่าง
โหคนเท่าสองคนนั่นน่ะ แปลงเกินจีน่ะ
คุณก็จะแม่นเรื่องของ
อืม
แอดได้นะปะ ครับ
ระวัง
แอด นอนมันมีเหมือนกันนะมันมีอยู่สุดแก้วมันจะมีแต่เฮือนอ่ะ มัน บ่น้องมาเอาหึงไง บึ้ดกันบึ้ดแล้วน้องไปน้องจะโทรหา เออมันของเก่าเก็บกันแล้วเก็บของมันตัวกินกินนั่นน่ะ
นี่ครับ ตัวอ่อนครับ
ครับ งามจ้ะ มาสั่ง สั่งเลยไป เออไปละ เดี๋ยวจะหนีเดี๋ยวไป คิดแต่คิดได้เป็นแสนไป เออ ก็ การเงิน ต้องคิดไป
นี่ครับ
แล้ว
น้ำหวานนะครับ
แต่สิไปต้องคิดไป ก็ได้หลายฮะ
ผลงานของรังนี้นะครับ
แม่นตั้งแต่ไปหยอกมาผู้ให้สามบุกกะเขารักเลยเนาะ